ระยะที่ผมส่องตรงนู้นนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับพี่ๆ ตรงนั้นก็ประมาณ100 เมตรโดยประมาณนะครับผม เส้นคมบาดตาบาดใจจริงๆนะครับ เลนใสระดับ HD นะครับผม ตรงนู้นนะครับที่ผมส่องนู้นเสาไฟนู้นเลยนะครับ นั่นนะครับ เห็นไหมครับนู่นเสาไฟตรงนู้นเลยนะครับ นะ ส่องโดยเจ้ากล้อง Visionking รุ่นนี้เลยครับพี่ๆนะครับ Visionking 3-9x40 นะครับ Red Spot นะครับ เป็นกล้อง Visionking คอท่อ 30 มิลนะพี่นะ ตัวนี้ส่วนใหญ่นะครับ นะเขาจะผลิตส่งออกนอกนะครับ ส่งออกทางยุโรปอเมริกาทางนู้นเลยนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับพี่ๆต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ นะเป็นกล้องคอท่อ 30 นะครับ เป็นปรับนอกนะ ปรับนอกนะครับ เส้นคมกระจกใสนะครับผม ระยะใช้งานนะครับ เจ้ากล้องรุ่นนี้ก็เริ่มตั้งแต่ 5 เมตรถึง 120 เมตรโดยประมาณนะครับ มีไฟในเส้นนะครับ สีแดงสีเดียวนะครับผม เดี๋ยวผมไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับพี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง สไปรท์ เทเลสคอปิก V1 นะครับผม วันนี้นะครับน้องเจ้ากล้องสายล่านะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะพี่นะ ของค่าย Visionking นะครับ นี่ เป็นรุ่น Visionking นะครับ 3-9x40 นะครับ Red Spot นะครับผม ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมเลยนะพี่นะ นี่นะ ปกติตัวนี้นะแบบเกรดพวกนี้เขาจะผลิตออกยุโรปนะครับ ออกทางอเมริกานะครับผม ในเอเชียก็มีเข้ามาบ้างนะ อันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะพี่นะ จับแล้วยังร้อนอุ่นๆอยู่เลย หาหยอกนะครับ มา เดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติ เจ้ากล้องตัวนี้ให้ฟัง ขออนุญาตรีวิวของแถมก่อนนะครับ ของแถมนะครับก็จะมีผ้าเช็ดเลน นะครับ ผ้าเช็ดเลน มีถ่านให้นะครับ เพราะว่าเจ้ากล้องรุ่นนี้จะมีไฟในเส้นนะครับ แล้วก็ใบคู่มือครับพี่นะ ขาจับนะครับ ขาจับจะเป็นขาจับกล้องคอท่อ 30 มิลนะครับ รางก็สามารถเลือกได้ระหว่างราง 11 มิลกับราง 20 มิลนะครับ ไฟฉายคาดหัวนะครับนะไฟฉายคาดหัวนะครับระดับน้ำตั้งกล้องนะครับแบบนี้เลยนะครับครบแบบนี้ เป็นชุดพร้อมใช้งานเลยนะพี่นะเป็นชุดพร้อมใช้งานติดตั้งได้เลยนะครับพี่ๆนะซื้อไปสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เจ้ากล้องรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นกล้องปรับนอกนะพี่นะ ปรับนอก set zero ได้นะครับนี่ปรับนอกนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ นี่ปรับขึ้นลง up นะครับปรับซ้ายขวานะครับเป็นตัว R นะครับจำไว้ เวลาหันหน้าเข้ากล้องก็ปรับขึ้นลงจะอยู่ด้านบนปรับซ้ายขวาจะอยู่ขวามือเรานะครับส่วนตรงนี้จะเปิดปิดไฟในเส้นนะครับนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่เขาจะมีไฟในเส้นสีแดงนะครับสีเดียวนะครับผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ ปรับระดับความเข้มความอ่อนได้ถึง11ระดับนะครับผมนะไม่ใช้ก็ที่0นะครับปิดปกตินะครับผม กล้องตัวนี้เป็นกล้องคอท่อ30มิลนะใครชอบกล้องคอท่อ30นะ นี่เลยนะครับ เป็นเส้นปกติธรรมดานะครับไม่ใช่เส้นขยายตามนะครับผม แล้วก็เจ้ากล้องรุ่นนี้ก็จะเป็นมาพร้อมฝากระดกหน้าหลังเลยนะครับ นี่ นะครับ เขาจะมีปรับตาหลังด้วยนะพี่นะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับขออนุญาตแกะนะครับขออนุญาตแกะฝากระดกออกพอดีแข็งหน่อย นะครับมีปรับตาหลังนะครับเห็นไหมครับนี่ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับมีปัญหาด้านสายตาสายตาสั้นสายตายาว นะ ปรับตาหลังช่วยได้เลยนะครับแค่ถอดฝากระดกหลังออกนะครับ แค่นั้นเอง นี่ ตรงนี้ก็เป็นปรับซูมนะพี่นะปรับซูมก็ 3-9 เท่า ระยะใช้งานก็เริ่มตั้งแต่5เมตรถึง120เมตรโดยประมาณนะครับผมนี่ นะครับใช้งานง่ายเหมาะกับพี่ๆสายล่านะสายเป้นะโอ้สุดยอดตอบโจทย์เลยนะครับพี่นะ คอท่อก็ใหญ่นะครับเลนก็ใสระดับ HD นะครับผมเส้นเลนคมอีกนะ นี่นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับเจ้ากล้องตัวนี้ มาผมวัดความยาวให้ดูนะพี่นะว่ายาวประมาณกี่นิ้วนะ มาขออนุญาตนะครับ นี่ยาวก็ประมาณ12นิ้วนะ12นิ้วโดยประมาณนะพี่นะเห็นไหมครับ1ใบบรรทัดแค่นั้นเอง นะพี่ๆท่านไหนชอบก็จัดเลยนะพี่นะ เดี๋ยวผมให้ช่องทางการติดต่อนะพี่นะ สักครู่นะครับ ช่องทางการติดต่อผมก็ Facebook นะเป็นเฟซใหม่นะพี่นะเป็นเฟซใหม่ผมเองนะครับ เป็น Facebook ใหม่ผมเองนะครับพิมพ์ตามนี้ได้เลยภาษาไทยแบบนี้เลยนะครับ นะเดี๋ยวเฟซเก่ากลับมาใช้งานได้แล้วเดี๋ยวผมแจ้งไปนะพี่นะ ก็จะมีหลายรุ่นนะครับหลายแบบหลายสเปคนะน้องก็ลงไว้เยอะเลยนะครับ นะฝากไว้ด้วยนะพี่นะกับช่องทางการติดต่อทาง Facebook นะครับ นี่ แล้วก็มี ชื่อเพจนะครับชื่อเพจก็ด้านล่างนะอันนี้เป็นเฟซเก่านะพี่นะอย่าเพิ่งไปดู <laughs> อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ ID Line สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับแอด ID Line ผมไม่ขึ้นก็เอาเบอร์ผมเนี่ยแอดมาเป็นเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับขึ้นเหมือนกันนะพี่นะ นี่นะครับ ถ้าใครรีบนะครับ หรือว่าใครอยากใช้เร็วๆ จะสั่งซื้อสามารถโทรมาได้เลยนะพี่นะไม่ต้องเกรงใจนะ น้องยินดีรับสายเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง สไปเทเลสคอปิกก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับนะ ที่รับชมจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะพี่นะ สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง สไปเทเลสคอปิกก็ลาไปก่อนนะครับพี่ๆ แล้วเจอกันใหม่ครับ